สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู อีกหนึ่งโบราณสถานที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ปี ที่ป้าจะชวนเพื่อนๆมาเช็คอินด้วยกันค่ะ กำแพงเมืองเก่า กำแพงโบราณ Wiang Woranakhon เมืองพลัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน เป็นกำแพงเมืองเก่าอิฐสีแดงสวยงาม วรนครหมายถึงเมืองดีอำเภอปัวเปรียบเสมือนเส้นทางโยงไปอำเภอต่างๆของน่าน ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ ด้วยความที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ป้าใช้เวลาในการถ่ายภาพรวดเร็วมาก ลงจากรถท่ามกลางแดดร้อนๆ แช่แช่แช่แบบไม่แคร์ผู้คนเลยละจ้า เพื่อนๆเลียนแบบป้าได้เลยนะคะ ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ป้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู